สวัสดีครับแต้มนี้มาดูซีอุยกินสี่ต่อนะครับบันทึกย้อนหลังจากการ เล่นเก็บคะแนนที่จบไปแล้วนะครับมีช็อตสวยๆก็เลยนำมาให้ผู้ชมเพื่อความสนุกสนานเพลิดเพลินนะครับ จังหวะนี้เราเดินส่งซีอุยเป็นสามเหลี่ยมสั้นนะครับ ได้ยิง2ไปก่อนสร้างความได้เปรียบจากตรงนี้แล้วนะครับ แทบจะแพ้ไปแล้วแหละฝั่งนายนะครับตรงนี้เสียเปรียบ เราก็พยายามตีกรอบมาเรื่อยๆ แล้วก็ดันสูงไว้นะครับจังหวะนี้เขาหมดตัวเดินนะครับจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็โดนกิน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 ตัวนี้ก็โดนฮอตกินตัวนี้ก็โดนตัวนี้ก็โดนเขาก็เลยต้องเส้นตัวนี้ออกเพื่อเดินตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเคเขาก็เลยเป็นเหตุให้โดน4ต่อนะครับ โอเคมาดูกัน นะครับ ให้กินก่อน อาจจะซับซ้อนนิดนึงบางท่านอาจจะมันจะทำยังไง อย่าผิดจังหวะนะครับถ้าผิดจังหวะกิน4ต่อไม่ได้ เพราะเราจะโดนกิน2นะครับจังหวะนี้ก็มีลูกไหลนิดนึงเขาเข้าฮอตปุ๊บเราก็ล่อเหยื่อ เข้าไป โอเคครับ4ต่อสวยๆ